สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการปริ้นเล่มปพ.5 หรือโปรแกรม GradeD ของเรานะคะ เรามาเริ่มจากการเปลี่ยนวันที่อนุมัติกันก่อนนะคะ เปลี่ยนวันที่อนุมัติเป็น 31 มีนา 2565 นะคะ เราก็ไปคลิกที่ชีตปก ข้างล่างสุดเลยค่ะ ใต้ชื่อผอ.ก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่ 31 มีนา 2565 ตามที่เรากรอกจากหน้าหลักมาเลยนะคะ การเริ่มปริ้นนะคะ เราจะเริ่มปริ้นจากหน้าปกนะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบดูนะคะ ว่าหน้ากระดาษของเรามันตกไหม จากตัวอย่างนี้มันตกหน้านะคะ เราก็ไปที่ส่วนล่างสุดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าทำให้เนื้อหาพอดีกับ1หน้านะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ จากตัวอย่างไม่ตกหน้าแล้วนะคะ เราก็สั่งปริ้นได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปปริ้นหน้าถัดไป ก็ทำตามแบบเดียวกันนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากปริ้นหลายๆหน้าพร้อมกันนะคะ เราก็ต้องเลือกชีตพร้อมกันหลายๆหน้านะคะ จากตัวอย่างคลิกชีตรายชื่อนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl CTRL บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะคะ แล้วก็เลือกชีตอื่นๆนะคะ ตามที่เราอยากจะปริ้นพร้อมกัน จากตัวอย่างการเลือก4ชีตพร้อมกันจะเห็นจากแถบสีเขียวๆด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเช็คดูนะคะว่าหน้ากระดาษของเรามันตกไหมนะคะ เราก็เลือกล่างสุดเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลือกให้พอดีกับหน้ากระดาษ เสร็จแล้วก็ไปตรวจเช็คดูนะคะ ว่าตัวอย่างหน้ากระดาษเรามันอยู่ในหน้าเดียวกันหรือยัง มันยังตกหน้าอยู่ไหมนะคะ ต้องเช็คดูทุกหน้าเลยนะคะ เพราะเมื่อกี้เราเลือกชีตไว้4หน้า เราก็ต้องเลื่อนจากปุ่มลูกศรข้างล่างนะคะ ไปทีละหน้าว่าแต่ละหน้าของเรามันโอเคหรือยัง มันยังมีหน้าที่ตกหน้ากระดาษอยู่ไหมนะคะ ถ้าเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็กดพิมพ์ได้เลย มันก็จะพิมพ์พร้อมกันทั้ง4ชีต4หน้าแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของหน้าคะแนนนะคะ เราก็เลือกหน้าคะแนนทั้งหมดได้เลยค่ะ พร้อมกันนะคะ ข้างหลังสีเขียวๆเราจะไม่ปริ้นออกมานะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบดูว่ามันล้นหน้ากระดาษไหมนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวสุดท้ายเหมือนเดิม ทำให้พอดีกับ1หน้านะคะ เห็นไหมคะว่าสีเขียวๆด้านหลังมันจะมาด้วย เราจะไม่เอาตรงนี้ เราต้องไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษข้างล่างสุดตัวเขียวๆนี่นะคะ คลิกตรงตั้งค่าหน้ากระดาษนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปคลิกตรง ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์จากขนาดปกตินะคะ คลิกเลยแล้วเราก็ใส่ตัวเลขนะคะ อย่างเครื่องการจะใช้ประมาณ 68 69 หรือ 70 นะคะ แต่ละเครื่องจะใช้ตัวเลขไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าจอนะคะ คุณครูลองผิดลองถูกดูนะคะ จะใช้เราก็จะได้รู้ว่าไฟล์ต่อไปเราจะต้องใช้ขนาดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ เมื่อปรับเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจทานดูตัวอย่างหน้ากระดาษนะคะว่า มันถูกต้องหรือยังนะคะ เราจะปริ้นได้เต็มหน้ากระดาษพอดี ข้อมูลจะหายหรือไม่นะคะ เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ พอเราตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ เราก็ดูหน้าถัดๆไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ หน้านี้เขียวๆเราไม่ต้องปริ้นนะคะ เราก็สั่งปริ้นเฉพาะหน้า1เนาะ เราก็ใส่เลข1ตรงหน้า1ถึง1แล้วก็สั่งพิมพ์นะคะ มันก็จะเด้งออกนะคะ เด้งออกไปแล้วก็มาที่ไฟล์ใหม่ ไปที่พิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ไปดูตัวอย่างอีกหน้า1เราปริ้นไปแล้วเนาะ หน้า2ปริ้นไหมคะ ไม่ปริ้นนะคะ หน้าที่3ปริ้นค่ะ เราก็ไป หน้าที่4ไม่ปริ้นหน้าที่5ปริ้นเนาะ เราก็ไปใส่ตรงจากหน้า3ถึงหน้า3นะคะ ใส่เลข แล้วก็สั่งพิมพ์ มันก็จะเด้งออกนะคะ เราก็ไปกลับไปที่ ไฟล์แล้วก็พิมพ์อีกรอบนึง เปลี่ยนจากเลข3เป็นเลข5เนาะ หน้า5ถึงหน้า5แล้วก็สั่งพิมพ์นะคะ ก็จะได้คะแนนของมาตรฐานภาคเรียนที่1กับภาคเรียนที่2อย่างถูกต้องออกมานะคะ ในส่วนของหน้าอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณครูก็ปรับได้วิธีปรับตั้งค่าหน้ากระดาษมี2วิธีก็คือไปที่ไฟล์พิมพ์นะคะ แล้วก็เลือกอันข้างล่างสุด เลือกตัวเลือกข้างล่างสุด แล้วก็เลือกตัวเลือกคำว่าปรับให้พอดีกับ1หน้ากระดาษนะคะ แต่ถ้าเลือกตัวเลือกนี้แล้วยังไม่ได้อีกก็ให้ไปที่ตั้งค่านะคะ ตัวเขียวๆล่างสุดไปที่ตั้งค่า แล้วก็ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์จากขนาดปกติ ค่ะ สุดท้ายหากท่านใดทำไม่ได้นะคะ ติดต่อมาที่ฝ่ายวิชาการหรือว่าแอดไลน์ส่วนตัวการมาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยเหลือแล้วก็ตอบคำถามทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ